สบายดี
สบายดี
มาพ้อกันในมื้อนี้เนาะ ก่อนอื่นสิขออนุญาตถามชื่อเนาะ มีชื่อว่าจั่งใดน้อ
โดย
ชื่อว่าแนวใดเนาะ
ชื่อสาวนำ
ชื่อจั่งใดเกาะ
ชื่อสาวนำ
สาวนำ
โดย
อ๋อ อายุจักปีแล้ว
50
อายุ50ปี
50 ปี
อ๋อ เป็นจั่งใดโสดบ่
โสด
โสดมานี่จักปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว
โดย
อ๋อ สำหรับคนเก่าไปทางใดน้อ
เพิ่นเสียแล้ว
อ๋อ เพิ่นเสียชีวิตแล้ว
โดย
แล้วปัจจุบันนี้มีลูกอยู่จักคน
สี่คน
สี่คน
โดย
ทั้งลูกนี่มีทั้ง มีไผแหน่ผู้หญิง
มีครอบมีครัวบ่ได้
มีครอบมีครัวเบิดแล้ว
โดย
อ๋อ อยู่เรือนกับไผปัจจุบันนี้
อยู่เฮือนกับแม่กับลูกผู้หนึ่ง
อ๋อ มีแม่แล้วก็มีลูกผู้หนึ่ง
โดย เขาก็หันเขาไปหาเงินเบิดแล้ว
อืม โดย
ครอบครัวเฮือนชานเขาเบิดแล้วเขาหาเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเขาเบิดแล้ว
จั่ง อืม ก็คือมาในมื้อนี้ก็จั่งใดอยากสร้างครอบครัวอีกครั้งบ่
โดย
อ๋อ เป็นจั่งใดเหงาบ่อยู่คนเดียวจั่งว่าอยากสร้างครอบครัวอีกครั้ง
เหงา <chuckles>
เหงามานี่ก็จักปีแหละ 2 ปี
5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีแล้วเนาะ
โดย
อืม ก็คือมาเปิดใจนี่
แต่กี้ก็เปิดอยู่แต่กี้ก็เปิดใจอยู่
บ่ ตะกี้ก็เปิดบ่
โดยบัดนี้มาเปิดใจใหม่อีก
<laughs> เอ้า เปิดรอบแรกบ่มีบ่ซะ
มีอยู่หากแต่ว่าเขาคุยก็แบบคุยไปเรื่อยๆแต่เขาก็เลิกไปเองเขา
อืม
แบบคุยไปเรื่อยๆนะ
คุยไปเรื่อย
แบบคุยไปแบบเขาบ่จริงใจนะแบบคุยอยู่คุมื้อนี้ก็คุยอยู่หากแบบเขานับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเอื้อยเป็นน้องกันน่ะซื่อ
ๆโดย โดย ก็คุยแบบผ่านๆเนาะ
เขาบ่ได้ว่าจริงใจเขาบ่ได้จริงใจว่ามักหั้นนะก็คุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเขาบ่ได้ว่ามักเนาะ
อืม อือๆ
เขาคุยไปเรื่อยๆโดย
คุยไปเรื่อยๆคุยเล่นๆไปซื่อ
คุยดิ้นกันไปซื่อเขาว่านับถือเป็นพี่เป็นน้องกันเฮาก็ว่านับถือเป็นพี่เป็นน้องกัน
ๆอ๋อ โดย แต่สำหรับเจ้านี่ก็คือจริงจังเนาะอยากมีครอบครัวอีกเทื่อหนึ่ง
โดย โดย
อืม
ก็เลยกลับมาเปิดใจใหม่อีก
เปิดใจใหม่เนาะ
ก็เลย ก็เลยว่าย้านว่ามีคนมาหลงมักอีกนะ ย้านคนมีคนมามักเนาะ
<laughs> โดย
คนทุกข์คนยากย้านบ่มีคนมักย้านบ่มีคนเอาเนาะ
อืม เป็นจั่งใด
คนคุมื้อนี้เขาหาแต่คนรวยนะเขาคนทุกข์คนจนนี่ย้านเขาบ่เอา
บ่ ว่าแต่มาเปิดใจครั้งนี้
โดย
จริงใจแท้บ่
เอาก็จริงใจ
จริงใจแท้อยากได้
โดย
คู่ครองอีหลีเนาะ
โดย
อืม ถ้าหากว่ามี
หาแต่คนมาจริงใจนะมันหนักย้านคนบ่จริงใจเนาะเว้าก็เว้าแบบขี้ตั๋วขี้ต้มซื่อเนาะแบบเว้าหยอกไปซื่อหั้นนะ
โดย อืมอือๆโดย
แบบคนบ่จริงใจนะก็เว้าหยอกกันไปเรื่อยๆก็คุยไปเรื่อยๆแบบบ่มีคนจริงใจว่าเขาว่าสิมักมั่นหั้นนะ
โดย โดย
บ่มีคนจริงใจว่าเขาสิจริงใจหรือบ่จริงใจก็บ่ยังบ่รู้คือกัน
โดย โดย
ก็บ่รู้
ก็คือมาถ้าหากว่าจะมีคนคบหานี่ จั่งใดต้องให้เพิ่นมาอยู่นำบ่หรือว่าไปอยู่นำเพิ่น
เอาแต่ว่าเพิ่นอยากมาอยู่พี่ก็มาอยากไปอยู่นำเพิ่นก็ไปทำแบบว่า
โดย อ๋อ
เพิ่นมักเนาะ
ก็คือแล้วแต่ทางเพิ่นเลยแม่นบ่
โดย
ถ้าเพิ่นสะดวกแนวใดก็ได้เนาะ
โดย
ถ้ามีแบบนี้สิ
ขอแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงครอบครัวเรือนชาติกุ้มก็รับได้
อ๋อ อ๋อๆๆขอแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงเบิ่งแยงเราได้เนาะ
โดย
ถ้ามีอีกนี่สิได้ จั่งใด
เนาะ
สิจัดงานอีกบ่งานแต่งงานหยังนี่
<laughs> ก็จัดงานแต่งเลยคำมีเนาะคำมีผู้เอาก็จัดงานแต่งเลย
เออ
คำมีเนาะ
คิดไว้อยู่บ่ค่าดองตัวเองนี่เท่าใด
อ้าวก็บ่ฮู้แหล้วก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
เอ้าคือว่าบ่รู้
จักขะดองเท่าใดก็บ่ฮู้คือกันก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
บัด บัดตั้งค่าดองให้ลูกได้เท่าใดซะ
อ้าวก็ จักขะดองเท่าใดแหล้วบ่ฮู้คือกัน เนาะ
<laughs> ย้านได้ว่าเออตั้งค่าดองให้ตัวเองประมาณเท่าใด ประมาณได้บ่ก็ประมาณนั้นนี่
บ่ฮู้ บ่จักเนาะ
เอ้าสมมุติว่าเพิ่นสิมาขอเดะซะเฮ็ดใดบัดนี้
อ้าวเพิ่นสิมาขอมันก็จักตามที่หลังเนาะบ่ได้เนาะ ช่างเว้า
อื
ก็จักตามที่หลังบ่ได้
ม ย้านว่าเออย้านว่า
ก็ได้มีคนมาขอย่านบ่มีคนมาขอย่านบ่มีคนมักอะเนาะ
เอ้าเผื่อมีเนาะเปิดใจมันก็ต้องมีแหล้วคนมักนี่
ยันว่ายัน โย
ก็คือยังบ่รู้แม่นบ่ถ้าเพิ่นอยากรู้นี่ให้ไปถามนำเฒ่าแก่เพิ่นจั่งซี้บ่
ยังบ่ฮู้ ยังบ่ฮู้ โดย
อา ย้านว่าตั้งค่าสินสอดเจ้าของไว้ซั้นดอก
โยก็บ่ฮู้เด้อเนาะไผสิไปเว้าเองเด้อเนาะก็บ่ฮู้แหล้วเนาะสิเว้าเองว่าซะ
<laughs> ย้านเนาะ ย้านเอ้าย้านว่า
เว้าน้อยบัดบ่พอเว้าหลายบัดว่าหลายพอได้อค่ะเว้าหลายบัดโอ้ยอยากได้หลายแท้ผัว
โดย จั่งใดซะ ให้เพิ่นเสนอให้เองบ่ซะ
เดี๋ยวอะ
เพิ่นเสนอมาเบิ่งเนาะว่าเรารับได้บ่เท่านั้นแม่นบ่
โดยโดย
รับได้เราก็รับรับบ่ได้เราก็บ่รับเนาะ
โดย โดย
เอาแบบซั้นซะเนาะ อาเออๆๆโอ้ ก็คือแล้วมาเปิดใจนี่ก็อยากได้สร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
ตะกี้ก็เปิดแล้วค่ะแบบว่าบ่มีคนจริงใจก็เลยมาเปิดใจ
เปิดใจใหม่เปิดหาจนพ้อคนจริงใจพู้นแหละเนาะ
โดย โดย
อายุเพิ่นนี่ต้องการรุ่นเดียวกับเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
โดย
ประมาณ50คือกันนี่บ่
โดย
อืม
50 60นี่แหละ
50 60เนาะ
โดย
หลุดนั้นบ่ได้แม่นบ่
รุดก็เอาคันมีผู้มักเนาะ
<laughs> ถ้ามีผู้มักเนาะ
เออ อายุ
โดยโดย
20 30ก็เอาคันมีผู้คำเขาบ่ตีเฒ่าเนาะคำเขาบ่ตีเฒ่า
โดย โดยโดย
20 30ก็เอาคำเขาบ่ตีเฒ่าย้านแต่เขาตีเฒ่าและเขายังหนุ่มเนาะ
อืม โดยโดย มักอยู่บ่คนกินเหล้ากินเบียร์นี่
บ่มัก
บ่มักสูบยาเดะ
บ่ บ่มัก
สูบยาก็บ่มัก
บ่
สเปกอยากได้คนแบบใด
อยากได้คนแบบ เฮ็ดสร้างนี่แหละอยากได้คนแบบ ครอบเฮ็ดสร้างนำครอบครัวนี่แหละเนาะ
ภาสางภาษานี่บ่
โดย
อืม ภาสางภาษานำพาเราเนาะ
กินเหล้ากินเบียร์เนาะกินเหล้ากินเบียร์เว้าไผอยากไล่เนาะก็อยากติแหน่แหละจักหน่อย
เจ้าบ่ได้กินบ่ซะ
กินกับปางบุญปางหยังแหน่กินไปเล็กน้อยนะกินอยู่กินไปพอเล็กน้อยแหล้วเนาะ
อืมกินพอเป็นฮีตเป็นคองเนาะ
โดย
โดยโดยโดยก็คืออยากได้คนภาสางภาษา
โดย
ทุกมื้อนี้อยู่เรือนเฮ็ดเวียกหยังทุกมื้อนี้
อยู่เฮือนบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เฮือน
อยู่เรือนซื่อๆลูกไปหาเวียกงานก็ฝากเงินมาให้อยู่บ่
โดย ผากอยู่เด็กน้อยนะเขาก็มีครอบมีครัวแต่เขาก็ผากเด็กน้อยนะ
อืม
พอใช้เด็กน้อย
ลูก โดยแล้วลูกบ่ได้ว่าบ่ออกมาเปิดใจนี่
บ่ เปิดใจอยู่ซุคนนั้นก็เปิดอยู่หากเขาก็บ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้ว่าหยังเพิ่นก็อยากให้แม่
โดย
มีคนมาอยู่นำเนาะ
โดย
แบบว่ามาเบิ่งมาแยงแล้วก็มาให้ความสุข เพิ่นก็คือสิยินดีนำแหละถ้ามีเนาะ
โดย
อืม แต่ละมื้อก็อยู่เรือนกับแม่แล้วก็
อยู่เรือน
กับลูกบ่
โดย
อืมอยู่เรือนนี่บ่ได้มีธุรกิจหยังบ่
บ่
บ่มีหยังเนาะ
โดย
อืมมีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่ทุกมื้อนี้
นี่ก็ ฮะโทรศัพท์นะ
โดย
มีอยู่
เล่นเฟซเล่น LINE นำเพิ่นอยู่บ่
ดิ้นอยู่
เล่นอ่านได้เขียนเป็นบ่บัดนี้
ฮะ
อ่านได้เขียนเป็นอยู่บ่
บ่ โทรออกโทรเข้าซื่อนี่แหล้ว
อ๋อมีแต่โทรเนาะแต่ว่ามีทางเฟซและ
โดย
LINE ถ้าหากว่าอยากคุยก็โทรมาเนาะ
โดย
โทรเอา เออ
มีแต่เพิ่นโทรมาแหล้ว
โดย
ถ้าเขาโทรมาแล้วก็คุย มีแต่โทรมาแล้วก็บ่คุย
คันทักมาพิมพ์เป็นตัวหนังสือนี่คือสิอ่านบ่ออกเนาะ แต่ว่า
อ่านบ่ออกได้ของคนบ่เป็นหนังสือเนาะก็ว่าโทรมาโลดอะ ใครดอกมันในเฮายังว่าเฮานั่น
<laughs> อ้าวแต่น้อยๆบ่ได้เรียนบ่แต่น้อย
บ่ได้เรียน
โอ
บ่ได้เข้าโรงเรียน
้ อืมๆๆ
บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
แต่ว่าเรื่อง ถ้าเป็นการโทรมานี่ถือว่าได้เนาะ
โดย
โทรเอาว่าซั้นซะ โดยๆๆ ก็ <coughs> แล้วสรุปแล้วก็ จั่งใดอยากมีครอบครัว
โดย
สิใช้เวลาคุยกับ คนดูใจนี่โดนบ่หรือว่าแนวใด
กับไผ
แบบใช้เวลาสมมุติว่ามีคนมาลมนี่นะ คบกันแล้วก่อนว่าจะมาจัดงานแต่งนี่
โดน คุยอยู่หากคุยเด็กน้อยไปเขาก็เลิกไปก็มีแต่กี้ก็คุยอยู่ กับบ่าวไทยก็คุยอยู่หากแบบคุยไปเด็กน้อยนะคุมื้อนี้ก็คุยอยู่หากคุยแบบเขาบ่ได้จริงใจนะแบบว่านับถือเป็นพี่เป็นน้องกันนั่นซื่อ
โดย
เขาบ่ได้จริงใจว่าสิว่าเอาเป็นลูกเป็นเมียนะคุยไปตามอันนั้นซื่อเขาก็บ่ได้จริงใจเขาก็บ่ได้จริงใจว่าเขาสิมักเราหรือบ่หั้นน่ะ
โดย <laughs>
ก็คุยไปเรื่อยๆซื่อดอก
ก็คุยไปเรื่อยๆเนาะยังบ่ได้แสดงอาการว่าเพิ่นสิมามักมารักเราเนาะ
โดย เขาบ่ได้ว่าโอ๊ยข้อยสิเอาเจ้าได้นั่นนี่ข้อยสิเมือขอเจ้านั่นก็บ่เขาก็บ่ได้เว้า
อืม โดย
มีแต่ว่าเขาว่าคุยไปเรื่อยๆ เป็นพี่เป็นน้องกันเขาเว้าไว้นั่น
อายุเท่าใดคุยเพิ่นคุมื้อนี้นะ
อายุ50-60นี่
อายุ50-60
50 60
อืม50-60นี่ 60นี่ถือว่าเฒ่าแล้วนะ60
โดย โดย
บ่ได้ติบ่60ปีนี่ก็
บ่ติ
บ่ติเนาะขอแต่เพิ่นแข็งแรงบ่
หากบ่ได้เฒ่าปานใดได้50-60ก็ยังหนุ่มอยู่
บ่เคยเห็นแล้วบ่คนอายุ50-60นี่แบบ
บ่ได้ เห็นอยู่
เอ
หากแล้วจันคนก็บ่คือกัน
อ ย้านนั่นแหละย้านบางคนมันบ่คือกันหั้นแหละ
โดย หากถ้าคุยนี่50
อืม
60นี่ ยังหนุ่มอยู่เดะ
ยังหนุ่มอยู่แม่นบ่
คุยคุมื้อนี่ก็ยังหนุ่มอยู่
อืม
ยังบ่ได้เฒ่ายังหนุ่มอยู่
โดยโดยโดย
บ่ได้เฒ่าเดะ
คือได้เห็นแล้วเนาะ
จักได้ผู้ใดสิเฒ่าเนาะแต่40-50ก็คือเฒ่า
<laughs> บางคนเนาะเป็นบางคน
แต่ข้อยเด้จ้ะข้อยก็ 50เลย
โดย
ข้อยก็50เลย
โดยโดยมันก็เป็นบางคน
ผู้ลางคนน่ะเขาว่าข้อย40เขาเว้าน่ะ
ผู้บางคน
เออเขาว่าเจ้ายัง40อยู่40เด้ว่า50แล้วว่ะ
ก็คือไปแต่อายุแต่ว่าหน้าตาเราบ่ไปนำเนาะ
โดย
เออแม่นแหละ
อืม
50ก็ยังงามเนาะปานผู้สาวขึ้นใหม่ว่าแล้วก็
50 เว้าไป
<laughs> อ้าวก็แม่นเด้บางคนก็
<laughs> เนาะเว้าไปเฒ่ากับหนุ่มมันก็ต่างกัน 40 50แหล้วเนาะ
อ้าว คุมื้อนี่
40 50แหละ
วัยรุ่นขึ้นใหม่นี่อายุน้อยแต่ว่าหน้าแก่ไปก่อนก็มีเดะ
อืม
คุมื้อนี้นะ
โดย
บางทีอายุนี่ประมาณ
บ่ได้ผู้ใดผู้ใดมี
15หรือว่า 20นี่ก็อายุอยากไป 30-40แล้วเดะ
โดย
บางคนนี่ก็ เป็นใดดูแลตัวเองดีบ่คือว่ายังงามอยู่ติ
ไปเรื่อยๆดีแล้วไปเรื่อยๆ
<laughs> อืม จั่งใดมีหยังสิฝาก ถึงผู้ที่จะเข้ามาโอ้มาลมอยู่บ่ แบบว่าถ้าเข้ามาหาข้อยนี่เจ้าต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ มีบ่มีแนวจะฝากเพิ่นอยู่บ่
<laughs> เราบ่รู้คือกันเนาะ
แบบว่าอ้าวตามเรามักเนาะแบบว่าสมมุติว่าเจ้าอยากมาลมกับข้อยนี่เจ้าต้องมีนิสัยแบบนี้ต้องเป็นคนแบบนี้หั้นนะ
โดย
อืม ก็คือยังเว้าบ่ได้เนาะถ้าอยากรู้จักนี่ต้องคุยผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวเนาะจั่งสิตอบได้
คุยไปเรื่อยๆนะแต่ละคนก็คุยไปเรื่อยๆอะบ่จักแหนะคุยไปเรื่อยๆจักหมู่สิมักบ่มักหั้นนะก็คุยไปเรื่อยๆ
โดยโดยโดย โดย
จักหมู่สิจริงจังกับโตจักหรือบ่นะ
ถ้าเพิ่นจริงจังเพิ่นสิมาขอนี่ จั่งใด
<laughs>
ถ้าเพิ่นจะมาขอนี่นะ
ว่าก็เว้าก็คุยกันไปสิก่อนแหน่เนาะสิขอไว้ขอว่าแต่บ่
เอ้าเนาะบางทีอายุเราก็ส่ำนี้แล้วหั้นนะบ่อยากเสียเวลาเดะซะ
เนาะ สิขอไว้ขอว่าเว้าก็คุยกันไปเรื่อยๆแต่บ่คุยกันมันได้สิจักมักกันเนาะก็คุยกันไปเรื่อยๆแหละเนาะก็คุยกันไปก่อนแหละ
อืม โดย สิใช้คุยกันโดนปานใดบัดนี้
เนาะก็คุยกันไปโยคุยไปเรื่อยๆเห็นแหน่เนาะ
บางทีเพิ่นแบบคนจั่งใดใจร้อนเนาะอายุประมาณนี้อยากมีคู่ครองไวๆหั้นนะบางคนก็มีเดะ
จักแหล้วก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
<laughs>
คันสิว่าเปิดใจอีกเนาะ
โดย
คันสิว่าเปิดใจอีก
ลองแล้วแต่คนสองคนสิคุยกันเนาะไวหรือช้าก็
โดย โดยไวหรือช้าก็เอาแต่ไผสิคุย
โดย
ก็คุยกันจะก่อนจั่งจักมักกันเนาะบ่คุยกันมันบ่ได้จักมักได้บ่คุยกันเนาะ
ตกลงกันเองเนาะ โดยมีแต่ว่าตกลงกัน
มันบ่จักนิสัยกันมันก็บ่จักมักบ่จักมักได้เนาะ
โดย ตกลงกันหลังไมค์เอาเบิ่งเนาะ
แบบ โดย
หากไผจริงจังก็ได้
ก็สิเว้าปั๊บเอาปั๊บโลดมันก็เฮาก็บ่ก็คุยกันไปซะก่อน
โดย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 
ดูกันไปซะก่อน
อืม
แต่ผู้ละคนก็ยังปีหนึ่ง2 ปีก็ยังเอาไล่กันก็ยังมีเดะ คุยกันไปเรื่อยๆเนาะแม่นสิว่าคุยรับมือรับชงเอากันน่ะ
<laughs> แม่น คนก็ 4-5ปีพู้นแหละหลาย
มันเป็นแต่ละคน
อืมๆโดยโดยโดย
ก็คุยกันไปเรื่อยๆโดย
ต้องคุยกันก่อนเนาะ โดยโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปก่อน
โอเค โดย
ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าก่อนเนาะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายีดี